อัตราการ flow การหมุนการไหลทุกอย่างเนี่ยมันมาแบบสมบูรณ์แบบละมากระจายอ้อยได้ดีนั้นเนี่ยทำไมทำให้เวลาเจออ้อยหนาแล้วมันถึงมากินเข้าไปได้ตัดเข้าไปได้นะครับเพราะรอบทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์กันหมด นะครับ แล้วส่วนด้านบนนะครับตัวนี้จะเป็นชุด ห้องผู้ควบคุมนะครับที่สังเกตเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาก็ดีเนี่ยจะเป็นชุดคันโยกทั้งหมด เป็นสายสลิงโยกเปิดวาล์ว ทั้งระบบเลยไม่ว่าจะเป็นตัวยก ยกตัวรถนะครับเป็นตัวยกตัวเกียร์เป็นอ้อยเองก็ดีตัวนี้เป็นคันโยกทั้งหมดนะครับระบบบังคับเลี้ยวเป็นพวงมาลัย นะครับข้างในเป็นห้องโดยสารปรับอากาศแอร์เย็นครับ นะครับอันนี้ นะครับส่วนด้านหลังของห้องคนขับตัวนี้ก็จะเป็นตัวห้องเครื่องยนต์นะครับอย่างที่ผมบอกเป็นเครื่องยนต์ นะครับตัวนี้จะเป็นตัวชุดแผงระบายความร้อน นะครับ
ระบายความร้อนใหญ่มาก
ใช่นะครับตัวนี้ก็สามารถทำงาน เอ่อ ได้ตลอดนะครับโดยที่ไม่ต้องหยุดพัก นะครับตัวนี้ทำงานได้ต่อเนื่องเลยวันหนึ่งสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงหรือว่ากลางคืนจะต่อก็ได้
ทั้งวันทั้งคืนได้
ได้ครับตัวนี้เพราะว่าอย่างที่บอกเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ เครื่องจักรทางการเกษตรอยู่แล้วเป็นเครื่องยนต์หนักอยู่แล้ว นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของความร้อนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีแน่นอน นะครับ ด้านขวาตัวนั้นจะเป็นตัวระบบกรองอากาศที่เรากรองอากาศก่อนที่เข้าสู่ของเครื่องยนต์นะครับกรองเราก็ใหญ่นะครับแล้วก็จะมีตัว indicator ที่เป็นตัววัดว่ากรองตันหรือไม่ตันนะครับก็จะเป็นตัวตัวหลอดวัดธรรมดา นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวชุดระบบปั๊มนะครับซึ่งปั๊มตัวนี้เนี่ยเราเราใช้ของอีตันก็คือเอ่อเป็นพวกชาลีนสองพัน นะครับตัวเนี้ยก็สามารถใช้คู่กับรถตัดอ้อย เอ เจ็ดพัน เอ แปดพัน ได้ นะครับอะไรตัวเดียวกันพวกมอเตอร์พวกนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสับท่อนสับท่อนตัวนี้เนี่ยของเราจะเป็นดัมสามใบก็คือเอ่อใช้หกใบทั้งหมด นะครับ แล้วก็จากเอ่อตัดท่อนเสร็จเนี่ยเราจะมาลงสู่ตะกร้านะครับ ด้านใน เอ่อเดี๋ยวผมให้แนะนำมองเข้าไปนะมันจะมีใบพัดลมมันก็จะมีลูกบอลอยู่ตัวหนึ่งข้างบนนะครับพัดลมจะเป็นสี่ใบละมันก็จะมีลูกบอลขาวๆอยู่ลูกหนึ่ง อันนี้แหละเขาเรียกระบบ anti vortex ซึ่งมันจะดูดเอ่อแล้วกระจายใบอ้อยครับ ออกด้านข้างจะไม่กระจุกตัวอยู่ตรงกลางนะครับเหมือนรถ เหมือนของรถตัดอ้อยใหญ่เลย นะครับ จะเป็นแบบเดียวกันแต่ว่าอันเนี้ยคือขนาดไซส์มันเล็กลูกก็จะเล็กกว่าหน่อยนิดเดียวเองแต่ว่าระบบการทำงานเนี่ยเหมือนกับรถใหญ่เลยนะครับระบบ anti vortex ดูดกระจายใบอ้อยได้ดีมาก นะครับแล้วตัวรอบพัดลมใหญ่เนี่ยเราสามารถปรับรอบได้ นะครับ
ของโตอาจจะรับรองลูกของพ่อ พ่อแม่อาจจะบ่ทันรับรอง
ครับ อ๋อครับ นะครับแล้วในส่วนของตัวสะพานหางนะครับเอ่อตัวนี้เนี่ย อย่างที่ผมบอกความยาวที่เหมาะสมกับรถบรรทุกนะครับผมแนะนำไม่ไม่ไม่เกินสักสามเมตรห้าสิบหรือสามเมตรหกสิบอย่าเกินนี้ถ้าเกินนี้เนี่ยจังหวะที่เอ่อเวลาไปอยู่ในแปลงแล้วพื้นที่ไม่เรียบอาจจะมีการดันกันนะครับ แต่แต่แต่ลำบากกับรถบรรทุกกับรถตัดอ้อยเรามันจะดันกัน
แต่ถ้าคนคนที่ทำกล่องสามเมตรแปดสิบมาทำไง
นะครับ โอ้โหสามเมตรแปดสิบนี่จัดเหนื่อยหน่อยนะครับมันจะดันกันเลยอะ
แนะนำว่าตัด
เอ่อแนะนำวิ่งวิ่งอาจจะวิ่งห่างหน่อยแต่ว่าโรยก็คือไม่ได้โรยสูงมากครับ
ตัดขอบ
แค่โรยพอกระบะ ไม่ต้องพูนแบบนั่นนะครับ เอาแค่พอเต็มกระบะก็อ่า
ถ้าเอาปลอดภัยก็ตัดดีกว่าครับ เอาเสมอ
ใช่เอาแค่เสมอ เพราะว่าจริงๆสามเมตรแปดสิบลงเสมอเนี่ยก็พอๆกับสามเมตรหกสิบแล้วใกล้เคียงกันน้ำหนัก แต่ที่ผมบอกคือน้ำหนักเอ่อของผมเนี่ย จะดีกว่าพวกรถเก่า เรื่องของความสะอาดเองเรื่องของตัวท่อนเองที่ลงไปนะครับ ต่อเที่ยวเนี่ยจะบรรทุกได้เยอะกว่า นะครับ ส่วนปลายด้านปลายนะครับ จะเป็นตัว bin flat คือตัวโรยอ้อยนะครับ ตัว bin flat ตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับการโรยอ้อยไปไกลหรือโรยใกล้นะครับ ได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เป็นระบบไฮดรอลิกก็คือเป็นตัวคันโยกที่อยู่ด้านในของกิ่งนะครับ เป็นตัวโยกปรับการโรยนะครับ ส่วนเหล็กด้านด้านล่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเหล็กกันกระแทก ที่ทำมากันกระแทกระหว่างตัวสะพานหางกับตัวรถบรรทุกอยู่แล้ว เอ่อตัวนั้นตัวนู้นครับอ่านั่นใช่ครับใช่ครับเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกระบะจะไปอยู่แถวๆนั้นนะครับ มันจะเป็นตัวกันกระแทก นะครับ ตัวนี้เนี่ยกระแทกได้ไม่เป็นไร เพราะเราจะมีน็อตน็อต safety ที่จับยึดอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว นะครับ
อ่ะระบบใบมีดเป็นยังไงบ้างครับสับท่อน
เอ่อสับท่อนตัวนี้ผมใช้ dump สาม ใช่ครับ dump สามสอง dump ก็หกใบ
การเข้าไป maintenance เข้าไปเปลี่ยนยากง่ายขนาดไหนครับ
อ๋อไม่ได้อย่างเงี้ยครับก็คือเราวางหางลงสุดแล้วก็เราเข้าไปเปลี่ยนเหมือนรถใหญ่เลยครับทำทำเหมือนกัน
เข้าเข้าไปใน กระรูมัน
ตะกร้า
หรือว่า
อ๋อไม่ในตะกร้าครับ
ยังไงเอ่ย
ข้างนอกครับ อยู่ข้างนอก
วันวันก่อนเนอะเปลี่ยนใบมีดชุดตัดตัดท่อน
เข้าไปนั่งในตะกร้า
บางทีบางทีแล้วแต่ความเขาเรียกความสะดวกของช่างครับถ้าเกิดวางตะกร้าลงเงี้ยบางทีเขาวางอุปกรณ์ด้านในครับมันจะวางได้มันไม่ต้องยืนเขาจะนั่งแล้วก็ขันอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเปลี่ยนไปที่ตัดท่อนน่ะน็อตมันหลายตัว